Stalker นะครับ auto spell นะครับ มันตรงไหนนะครับ ดูนี่นะฮะ กลางวงนะครับ นี่นะครับ โบออกนะครับ Meteor Storm นะครับ Frost Nova นะฮะ ก็ spell ก็จะออกตามความถี่ความเร็วแล้วก็ ของที่ใส่อยู่ในตัวนะครับ 9,000 นะครับ ก็ ในวันนี้ GGT จะ ปิดเซิร์ฟปรับปรุงประจำสัปดาห์นะครับ ขอฝากไว้นิดนึงนะครับ ปรับคูณมาให้ผมอีกนิดนึงนะครับ ตอนนี้ 98 แล้วเหลืออีกนิดหน่อยนะครับ ขออีกสัก 3 วันก็ได้นะฮะเพิ่งว่างหลังสงกรานต์นะครับ ขอวันไหลนิดนึงนะครับ ปรับคูณให้หน่อยกลางวงอีกแล้วนะครับ Bowling Bash นะครับ 4,600 นะครับ 9,100 นะครับ 4,000 นะครับ Bowling Bash ออกอีกแล้วนะฮะ Meteor Storm มาอีกแล้วนะครับ one hit เราคงสู้ไม่ไหวนะครับ เราเน้นที่ความอลังการล้วนๆนะครับ ตัวละครนี้ผมมีบอลลูกชิ้นด้วยนะครับ ที่เพิ่มสถานะรอบตัวนะครับ เวลาตี ก็ทำ ASPD ให้ถึง 190 ก็พอนะครับ 4,200 นะครับ โอเคคร่าวๆขอบคุณ